สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนไปดูเจ้าตัว XMAX สองพันยี่สิบสี่ นะทุกคนปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการของรุ่น XMAX นะทุกคน ปีนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่จะตื่นเต้นนะทุกคนสำหรับเจ้าตัว XMAX นะ เปิดตัวมาพร้อมกับราคาใหม่ที่บวกขึ้นนิดหน่อยนะสำหรับเจ้าตัว XMAX สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ XMAX สองพันยี่สิบสี่ นะครับในเจ้าตัว XMAX ก็ต้องบอกว่าคงไม่มีอะไรที่จะตื่นเต้นไปสักระยะเวลาหนึ่งนะทุกคนสักประมาณ สี่ห้า ปีก็คงเป็นโฉมนี่แหละก็ไม่ผิดคาดผิดอะไรนะทุกคนก็เปลี่ยนเพียงแค่เจ้าตัวสีใหม่เท่านั้นนะการออกแบบการดีไซน์ยังเป็นเหมือนเดิมนะทุกคนยังเป็นเหมือนเดิม ตัวสีจะบอกว่าสีใหม่ก็ไม่น่าจะใช่สีใหม่นะทุกคนดูแล้วก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะแต่เปลี่ยนเป็นเจ้าตัวปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับขยับราคาขึ้นอีกนิดหน่อยนะทุกคนราคาแนะนำของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน กับอีก หนึ่งร้อย บาทนะทุกคนเป็นราคาที่ขยับขึ้นนะทุกคนเพิ่มขึ้นนะจากเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะเป็นโฉมเดียวกันแต่ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กับอีก เก้าร้อย นะปีนี้ราคาเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะทุกคนสำหรับเจ้าตัวรถนะทุกปีนะทุกคนรถจะมีราคาที่จะขยับขึ้นนะตามสภาวะเศรษฐกิจนะอันนี้เราก็ต้องยอมรับนะทำความเข้าใจนะว่ามันมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะมีทั้งหมด สี่ สีนะทุกคนสำหรับ XMAX สองพันยี่สิบสี่ นะปกติแล้วเขาจะมี ห้า สีแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มี ห้า สีนั่นแหละก็คือเปิดตัวไปในรุ่นพิเศษแล้วสีหนึ่งนะเป็นสีน้ำตาลก็เหลือในรุ่นที่เปิดตัวใหม่อีก สี่ สีก็จะมีสีเทาดำสีดำสีแดงแล้วก็จะมีตัวสีเทานะทุกคนการออกแบบการดีไซน์ก็ยังเป็น XMAX เหมือนเดิมนะทุกคนก็ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะตัวเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี นะทุกคนถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ให้สมรรถนะที่ดีนะให้อัตราเร่งที่ดีนะสำหรับเครื่องยนต์เจ้าตัว XMAX นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวเทคโนโลยี Y Connect นะในรุ่น XMAX เป็นเพียงรุ่นเดียวที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของ Y Connect นะไม่มีการเรียกคืนนะทุกคนตัวนี้ก็ปลอดภัยหายห่วงได้นะสำหรับใครที่ใช้ตัวระบบ Y Connect หรือว่าแอปพลิเคชัน Y Connect ของเจ้าตัว XMAX อยู่นะตัวนี้ไม่มีปัญหานะทุกคนตัวระบบเบรกก็ได้มาเป็นแบบดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะพร้อมกับ เอ บี เอส ทั้งสองล้อนะครับทั้งล้อหน้าล้อหลังนะสำหรับ XMAX นะครับตัวระบบ ที ซี เอส Traction Control ก็มีมาให้นะครับตัวระบบการปรับสมดุลของล้อนะเมื่อล้อหน้ากับล้อหลังนี่มีการหมุนที่ไม่สัมพันธ์กันเนี่ยเขาจะลดกำลังอัดของเครื่องยนต์นะไม่สามารถเร่งเครื่องได้นะคือตัวระบบ ที ซี เอส Traction Control นะครับตัวฟีเจอร์ที่โดดเด่นของเขาก็ เป็นเหมือนเดิมนะทุกคนยังเหมือนเดิมนะท่านกิตที่บอกว่าเหมือนเดิมนะตัวระบบไฟไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะทุกคนการออกแบบการดีไซน์ก็อยู่ในสไตล์ทรง X นะก็ถือว่าสวยงามดูดีแหละสำหรับ XMAX นะแต่ยอดขายหลังๆไม่แน่ใจว่ายอดขายยังยังปังเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ช่างกิจคิดว่าน่าจะ drop ๆลงมาบ้างนะสำหรับใน Big Bike ในกลุ่ม Big Scooter สามร้อยซีซีสำหรับพวก XMAX พวก Forza นะหลังๆมาก็เงียบๆไปหน่อยนะทุกคนก็ถือว่าไม่หวือหวาเท่าตอนแรกๆเท่าไหร่นะครับตัวระบบการสะเทือนด้านหน้าก็ให้มาเป็นแบบ telescopic นะทุกคนเป็นกระบอกโช้คสีดำหัวตรงนะครับตัวนี้ตัวแกนโช้คให้มาถึงขนาด สามสิบสาม เมลนะครับก็มั่นใจนะการควบคุมเนี่ยการเข้าโค้งการใช้ความเร็วเนี่ยก็ปลอดภัยหายห่วงนะสำหรับตัวระบบการสะเทือนนะนุ่มนวลดีนะทุกคนเบาะก็ดีไซน์พิเศษนะทุกคนดีไซน์ใหม่ตัวนี้ก็มาตั้งแต่ในปีที่แล้วแล้วแหละที่ดีไซน์ตัวเบาะใหม่ให้มีการกระชับมากขึ้นนะครับพร้อมกับใต้เบาะมีห้องเก็บของที่กว้างนะสามารถใส่หมวกกันน็อกได้แบบเต็มใบทั้งสองใบนะครับตัวระบบกุญแจก็เป็นแบบ Key Smart นะทุกคนก็ได้มาเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะทุกคนทั้งปลดล็อกคอปลดล็อกสวิตช์ต่างๆนะก็อยู่ในตำแหน่งเดียวทั้งหมดนะตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะปุ่มเปิดเบาะเปิดเติมน้ำมันก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดก็สามารถใช้ได้สะดวกรวดเร็วนะครับมีช่องต่อสัญญาณไฟ สิบสอง โวลต์ให้นะทุกคนก็มาตรฐานตัวเดิมนะทุกคนก็สามารถต่อเสียบชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะครับสำหรับในรุ่น XMAX นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวชุดสีกัน ชุดสีก็ถือว่าเป็นสีเดิมนะทุกคนฉันคิดว่าเป็นสีเดิมนะถึงจะเปิดตัวมาใหม่กับราคาใหม่แต่ชุดสีก็ยังเป็นสีเดิมนะทุกคนอันนี้ปีนี้เป็นปีที่ XMAX ไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยนะทุกคนถือว่าไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะสีแดงก็ยังเป็นสีแดงตัวเดิมนะก็ถือว่าสวยงามนะใครที่ชื่นชอบแบบแดงแก้วแดงเงานะก็ต้องจัดในตัว XMAX เลยนะครับตัวสีเทาก็ยังเป็นสีเทาตัวเดิมอยู่นะทุกคนเทาตัวเดิมนะแต่ราคาใหม่นะก็ยังเป็นเทาตัวเดิมนะครับการออกแบบการดีไซน์ก็อยู่ในสไตล์ทรง X เหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะตัวสีดำก็สวยงามนะทุกคนดูโหดดีนะใครที่ชื่นชอบนะฉันคิดว่า ในปี สองพันยี่สิบสี่ สีที่ดูดีแล้วก็ดูแบบยาวๆไม่น่าเบื่อหน่อยก็น่าจะเป็นตัวสีแดงกับสีดำนะสีดำก็สวยงามนะทุกคนสวยงามเป็นสีดำที่ดูโหดดีนะส่วนเจ้าตัวสีเทาดำล้อแม็กสีน้ำเงินตัวนี้ก็สวยงามไปอีกแบบนะตัวนี้ก็มีในเจ้าตัวปี สองพันยี่สิบสาม นะทุกคนก็ให้ทุกคนเลือกนะว่าที่ไหนเหมาะสมคุ้มค่ากว่ากันนะตัวนี้ก็ต้องให้ คนที่ซื้อเป็นคนตัดสินใจนะว่าสีไหนสวยนะครับแต่ในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการออกแบบการดีไซน์ XMAX ก็ยังคงเป็นรูปโฉมนี้ไปอีกสักระยะเวลาสัก สามสี่ ปีน่าจะเป็นทรงนี้อยู่นะทุกคนน่าจะยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับต้องรอติดตามดูว่า YAMAHA จะเอาอะไรมากระชากใจพวกเราอีกนะคิดว่าปีนี้คงเงียบนะทุกคนต้องรอลุ้นในเจ้าตัว NMAX สองพันยี่สิบสี่ นะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโฉมหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าเปลี่ยนเพียงแค่ชุดสีเนี่ยปีนี้ก็คง เงียบมากนะทาง YAMAHA เงียบมากคงไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นนะสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเหลืออยู่เพียงแค่เจ้าตัว NMAX กับรุ่นฟินนะที่เราต้องลุ้นกันหนักๆว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าสำหรับ สอง รุ่นนี้นะครับถ้าฟินปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่เปลี่ยนแปลงนะช่างกิจบอกเลยว่าคนเทใจไปฝั่งตรงข้ามทั้งหมดแน่นอนนะครับสำหรับรถครอบครัวขนาดเล็กนะครับคลิปนี้ช่างกิจก็พามาดู XMAX สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ XMAX สองพันยี่สิบสี่ ของทาง YAMAHA นะก็มีประมาณนี้นะทุกคนถึงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังมีราคาที่เปลี่ยนใจให้ทุกคนได้นะทุกคน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ก็อีก หนึ่งร้อย บาท XMAX สองพันยี่สิบสี่ นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ